ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ต้น EP ก็คือ
หลังจากที่
หลังจากที่กำจัดคนนั้นได้เนาะ
ใช่ๆ
ก็เลยเหมือนกับกลับโรงเรียนไปพร้อมกับกระดูกวิญญาณที่ของคนนั้นน่ะที่หลงคงไว้
อืม ใช่ของคนนั้น เออ
ซึ่งเป็นกระดูกวิญญาณที่เขาขโมยมาอีกทีจากโรงเรียนเอยจากลานประลอง
ลานประมูล
เออลานประมูล
ใช่ ซึ่งมันสามารถแบบเหมาะสมกับสายสนับสนุนกับสายมิติ
มัน
เออ
ซึ่งมันไม่เหมาะกับถังซานเนาะอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าของถังซานอ่ะมันจะต้องเป็นสายพืชหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นเกี่ยวกับแมงมุมเหรอเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับพิษอะที่มันเป็นรูปแมงมุมขึ้นมา
ใช่ เออ ใช่ มันจะได้ดีกว่าแต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่มันโดนขโมยมาเออ
อืม อืม มันโดนขโมยมาแล้วเราไม่สามารถไปคืนได้เพราะว่าถ้าเราไปคืนปุ๊บเราก็ต้องโดนสอบสวนว่าคุณไปได้มาได้ยังไงใครขโมยไปแล้วถ้าเราบอกว่าซื้อเหนียนอ้าวแล้วตอนนี้ซื้อเหนียนไปไหน
เออ เออใช่ เออ เออ
ถ้าตายแล้วอ้าวทำไมเขาถึงตายก็จะแบบยิ่งใหญ่โต่ไปเพราะว่าอาจารย์ใหญ่อะเขาบอกว่าไม่ให้บอกเรื่องเนี้ยกับใครเลยเรื่องที่สือเหนียนตาย
ใช ใช่ ใช่
ขนาดในเจ็ดประหลาดกับผอ.
ห้ามบอก ผอ.
ก็ห้ามบอก
ก็ห้ามบอก
อุ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะเขาเป็นคนมีอิทธิพลเหรอ
ใช่ มันอาจจะแบบทำให้เรื่องมันยุ่งยากเปล่า?
อ๋อหรือว่าคุณอาจจะแกอาจจะกลัวว่าเรื่องมันสาวสมมติว่าเขารู้ว่าถังซานเป็นคนฆ่าเขาจะงงว่าถังซานเป็นใครเป็นอะไรทำไมถึงฆ่าคนนี้ได้อะไรเงี้ย
ฆ่าได้ เออ อาจจะมีแบบทำให้คนมาตามล่ามากยิ่งขึ้นว่า
อื
เออ อะไรอย่างงี้เออ
มเป็นไปได้ก็คือปกป้องกันไม่ให้ถังซานโดนแบบจับจ้องนั่นแหละก็เลยไม่อยากให้บอก
ใช่ที่อาจารย์บอกไง ถ้าพ่อเจ้าอยู่อะ เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรเลย <chuckles>
ไม่ต้องกลัว จะบอกว่าเจ้าฆ่าก็ไม่มีใครกล้าทำพ่อ
เออ
ไม่กล้าทำเพราะว่ามีการสนับสนุนจากตระกูลนี้ห้าวเทียน
เออ
แต่อันนี้คือไม่ได้มีแบ็คไง
เออ
มันไม่ได้มีพ่อไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลาเขาก็คงกลัวถังซานเป็นอะไรไปอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เป็นเพราะใคร เป็นเพราะอาจารย์ทัก จริง ๆ นะ
<laughs>
<chuckles>
เอออาจารย์ทักก็แหละครั้งเดียว
เนาะแกไม่เคยทักเลยแกมาทักแหมแปลกๆมาอาจารย์นะ
ไม่หรอกแกอาจจะบอกถังซานอย่างนี้ทุกครั้งแต่ว่าเขาไม่ได้ฉายให้เราดูไง
อาจารย์ <chuckles> เป็นห่วงอะ เหมือนกับวัยรุ่นที่เจอกันนะ ระวังตัวดีๆนะอะไรประมาณเนี้ย <chuckles>
เฮ้ยระวังตัวดีๆนะเหมือนไม่ใช่การเป็นห่วงอะเป็นการแช่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ
อ๋อ
โอ้
<chuckles>
อะไรวะโคตรโหดเลยอาจารย์เนี่ยปากอาจารย์แบบโคตรเป๊ะอะเออแล้วก็ทีนี้เขาว่า
เออ เออ <chuckles> หลังอ่า
บางทีกระดูกวิญญาณอันนี้ถ้ามันแลกเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะสุดท้ายอาจจะใช้เองบ่าหรือให้คนอื่น
อืม เขาว่ามันต้องมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นแน่นอน
เหรอแต่มันอาจจะยากหน่อย
เขาว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกับใครสักคนหนึ่ง ไหมมันจะต้องมีคนที่ได้กระดูกวิญญาณที่เหมือนที่ถังซานอะ
อืม อยากได้
ที่ถังซานอยากได้หรือว่าเข้ากับถังซานก็เลยอาจจะแลกเปลี่ยนกันอาจจะคนนั้นอาจจะเป็นอาจจะในกลุ่มนี้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราจะเจอในอนาคตไหม
แต่เขาใช้ไม่ได้ อืม โอ้ถ้าในกลุ่มนี้เราได้กระดูกวิญญาณใหม่ๆมา
เราใช้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะก็อาจจะต้อง
ใครว่ามีโอกาสจะได้ นิ่งหลงเหรอ
สายช่วยเหลือใช่ไหมที่จะมาแลกกันได้ก็มีแค่นิ่งหลงหลง
เออ อาจจะเป็นของตระกูลของนิ่งหลงมีอยู่แล้วแบบเฮ้ยไม่ลูกค้าไหม
แล้วพอ เลยกลายเป็นว่านั่นแหละก็เลยมีบุญคุณต่อกันอีกหรือเปล่าคือพ่อก็ยิ่งแบบยิ่งรักถังซานอยู่แล้วพ่อนิ่งหลงหลงอ่ะก็ยิ่งจะรักถังซานเข้าไปอีกเพราะว่าไปส่งเสริมลูกเขา
เออ เออ ใช่ เออ วิชาลับเอ้าเอาไปหมดเลย
หรือไม่เนี่ยดีไม่ดีอ่ะตระกูลนั้นอ่ะตระกูลของนิ่งหลงหลงอ่ะอาจจะแบบแปรพักมาเขาไม่ใช่แปรพักเขาเรียกว่าอะไรอาจจะยิ่งสนับสนุนถังซานขึ้นไปอีกเพราะว่าอนาคตนะ
อา เป็น คนดีอะ
เพราะว่าเป็นคนที่ช่วยลูกเขา
อืม
ครั้งต่อครั้งแล้วอ่ะนับไปทั่วแล้วตั้งแต่เอาอะไรมาให้อ่ะกินอ่ะ
ใช่ เออ ใช่เอาเขาเรียกอะไร
อืม
เทพอะเขาเรียกว่าอะไร
เขาอาจจะกระดูกวิญญาณเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อถังซานในอนาคต
ใช
ที่จะไปช่วยเส่ริมบารมีถังซานเขาว่านะอาจจะเขาจะต้องไปเป็นบุญคุณกับใครอ่ะ
โอ้ โคตรขนาดนี้ก็โคตรเก่งแล้ว
สักคนหนึ่งอ่ะ หรือดีไม่ดีอ่ะเขาอาจอันเนี้ยพ่อนี่ของหลวงเขาได้ใจแล้วใช่ไหมอ่ะถือว่าได้ connection แล้วอันเนี้ยกระดูกวิญญาณเนี่ยอาจจะไปได้ connection ใหม่
อืมอีกสำนักหนึ่ง
อีกแบบว่าอีกโรงเรียนหนึ่งก็ได้ที่อีกสำนักหนึ่งก็ได้ที่จะอนาคตอ่ะที่เราเดากันไว้ไงว่าน้องจะตั้งสำนักถังขึ้นมาแล้วก็เขาจะรายล้อมด้วยคนสนับสนุนอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นน่ะที่จะทำให้เขาได้
อืม
connection อีกตระกูลหนึ่งก็ได้ปะ
อา คงไม่ใช่
เพราะมันดูมีค่ามาก
คงไม่ใช่ตระกูลอาจารย์ใหญ่นะตระกูลมังกรเลย
ไม่รู้มันต้องมีคนหนึ่งที่เข้ากับอันเนี้ยได้แล้วน้องก็อาจจะเอาให้เขาอะ
อา อา
หรือดีไม่ดีน้องอาจจะไม่ได้แลกกลับมาด้วยกระดูกวิญญาณแต่ว่าน้องเอาอันเนี้ยให้อะ
อืม
น้องอาจจะไม่ได้ขอแลกแต่ว่าอาจจะ
ให้ด้วย
ต่อรองกับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอืมไม่รู้อันนี้เดาไปก่อนอืม
เออ เนาะเพราะตอนนี้อะหนทางเขาเรียกว่าอะไรแนวทางที่มันเป็นไปได้ก็คือสายสนับสนุนก็น้องนิ่งหลงนี่แหละเออ
นิ่งหลงๆเนาะอืม หรืออนาคตอาจจะเจอใครอันนี้ก็เดาไปก่อน่
ใช
แล้วก็นี่ไงมีซีนกุ๊กกิ๊กอยู่
เออ
ที่น้องเสี่ยวอูแบบว่านอนเฝ้าไข้แล้วก็เหมือนกับอุ้มขึ้นไปให้เขาพัก
หวานๆเออ
เลยเสี่ยวอูก็คือไม่ได้หลับนะกระชากพี่มากอดคือเขาก็อยากอ้อนอยากอะไรแหละด้วยความรักอะ
เออ แต่ตอนนี้อะเขารักกันแหละรักเลย
เขารักใช่เขารักเขาก็แบบด้วยความเด็กด้วยก็อาจจะแค่อยากอยู่ใกล้อยากอะไรก็เลยอยากกอดถังซานก็คนซึนเหมือนเดิม
ใช่ อืม เออ
ก็แบบเลิกลากกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหาอาจารย์เนาะก็ไปคุยกันกับ่อาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็ถามไปได้อะไรมาก็เลยได้เล่าให้อาจารย์ฟัง
ใช เออ
อาจารย์ก็แนะนำไปแล้วว่าต้องทำยังไงแล้วแกก็ชมนะว่าเจ้าน่ะถือว่าเป็นคนอีกขั้นหนึ่งแล้วคือสามารถหักห้ามใจในสิ่งพวกนี้ได้
อืม ใช่ๆ
บางคนที่เขาแบบอาจจะอยากจะเก่งจนเกินไปจนแบบ
เขาจะใส่แล้วอะ
ใส่แล้วอ่ะ
เออ ใส่กระดูกวิญญาณเข้าตัวแล้วอะ
แต่อันนี้เขายังคิดถึงคำพูดอาจารย์ยังให้ความเคารพแล้วก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจของคนไม่ได้หลงในอำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หลงในพวกของวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ป๊าด ถ้าถังซานใส่เต็มตัวที่เขาบอกเหมือน Iron Man <chuckles> โอ้โฮ
ไอรอนแมนเหรอ
โอ้โฮ
นั่นแหละ
มันจะเกินไป
เราต้องมารอดูถังซานในเวอร์ชันไอรอนแมนกัน
เออ ใช่
แค่นี้ก็เก่งมากแล้วอะ
อืม
แล้วต่อไปเขาจะเจอกับโรงเรียนเมื่อกี้เนาะ
อัศนี เอ๊ย ไม่ใช่อัศนี อัคคีโชติ
โชติอะไรสักอย่างที่เก่งกว่าโรงเรียนก่อนหน้านี้ด้วย
อัคคีโชติ ใช่
เป็นสายต่อสู้เนาะเป็นเพลิง
ชุดเท่อยู่นะ
ชุดเท่ชุดเท่
เออ
ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเนี่ยเมื่อกี้เขากำลังมี step แบบเหมือนเข้าขากันมากเลยทีมนั้นน่ะสามัคคี
ใช่กำลังจะตีถังซานพอดีเลยบินมาเออ
ใช่ถังซานก็บอกโอ้ทีมนี้เขากลยุทธ์ดีแบบเดินเรื่องเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเดินกลยุทธ์เร็วมาก
ใช่
เข้าขากันดีมาก
แล้วมี มีความเป็นทีมสูง
เราต้องมาดูว่ายังไงนะคะ
เนาะ
โอเคเดี๋ยวรอลุ้นใน
ครับ
EP หน้านะคะ <laughs> ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ